ครับสำหรับแบบฝึกที่หนึ่งนะครับคือการก้าวขึ้นก้าวลงนะครับ อันดับแรกเราจะเริ่มจากการยืนนะครับ เราจะเข้ามายืนในช่องช่องที่สองกับช่องที่สามแบบนี้นะครับ แล้วเราจะก้าวขึ้นทั้งหมดหกแหกช่องนี้นะครับอ่าโดยการเริ่มก้าวคือเริ่มก้าวจากเท้าซ้ายก่อนนะครับ ซ้ายขึ้นไปแล้วก็ตามด้วยขวาซ้ายแล้วก็ขวาแบบนี้นะครับ เมื่อมาถึงจุดข้างบนสุดแล้วเราก็ถอยลงหนึ่ง สอง สาม แบบนี้มันจะมาหยุดที่เดิมครับ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยจนเรารู้สึกชำนาญขึ้นอ่าแล้วเราค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ถ้าเราทำชำนาญขึ้นเราก็เพิ่มความเร็วไปด้วยนะฮะ
Your love was handmade for somebody like me.
โอเคครับ
Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.